หืมคิดถึงแพนด้าเหรอ คิดถึงแพนด้าเหรอ แพนด้าหายไปไหน หืม ทำจมูกฟุดฟิดฟุดฟิดคิดถึงแพนด้าเหรอลูก โอ้ยแพนด้าเน่าหาย หายได้ยังไง หืม นั่นแหละจังเอามาเล่นแล้วจังไม่เอาไปเก็บ หืม ทำจมูกฟุดฟิดฟุดฟิดทำไม ดูสินอน ทำไมจำเป็นต้องมากอดอีหมีตัวเก่าทีเนี้ย หืมคิดถึงแพนด้าไหม แพนด้าหายไปไหน หืม แพนด้าหายเหรอ ร้องไห้ไหมเนี่ยร้องไห้คิดถึงแพนด้าไหม คิดถึงแพนด้าไหมฮะ แพนด้าอยู่ไหนไม่มี ไม่มีแพนด้าอาบดูดแล้วทีเนี้ย อาบน้ำเสร็จไม่มีแพนด้าดูดแล้วทำไงอ่ะ ทำไงหืม จะทำยังไง ดูสิเนี่ยต้องมานอนกอดอีหมีตัวเก่าแล้วเนี่ยฮะ ตุ๊กตามีเป็นเข่งไม่เอาไม่ชอบชอบแพนด้าเน่าตัวนั้น หาย เอามานอนเล่นเอามาดูดข้างนอกอืม ตายแล้วลูกฉัน เศร้าเลย เศร้าจริงๆนะเนี่ย ร้องงีดงีดหลังจากที่หาอยู่นานไม่เจอก็ หาอยู่นาน ไปหาตามถังขยงขยะเผื่อใครเขาเก็บไปทิ้งก็หาไม่เจอ จ้า หลับแล้วเหรอคิดถึงแพนด้าเหรอคิดถึงแพนด้าไหม ไปหาแพนด้าไหม ไปเหรอจะไปหาแพนด้าเหรอ ตั้งจะไปหาแพนด้าเหรอ หาที่ไหนอะ ไปหาที่ไหนอะเอาไว้ไหน เอาไปไว้ไหน ไม่เห็น ไม่รู้ เอาไปทิ้งไหนเอาน้องแพนด้าไปทิ้งไหน ใครจะไปหาเจอแล้วทีเนี้ยมันหาไม่เจอแล้วอ่ะฮะ นั่นแหละมีของก็รักษาไม่ได้ เศร้าเลยไหมล่ะทีเนี้ย มันกอดหมีตัวเก่าแล้วเห็นไหม อืม สมไหมเนี่ยสมน้ำหน้าไหม ต้องสมน้ำหน้าไหม ฮะ ต้องสมน้ำหน้าไหม ต้องสมน้ำหน้าไหมหืม ง่วงนอน ง่วงนอนเหรอลูกคิดถึงแพนด้าเหรอนั่นแพนด้ามาแล้วแพนด้ามาแล้ว ว้ายแพนด้ามาแล้วเอาไหมเอาแพนด้าไหมเอาแพนด้าดูดแพนด้าไหม ดูดหมีไหม ดูดหมีแพนด้าไหม อยู่ไหนแพนด้าอยู่ไหน แพนด้าอยู่ไหน ไม่หาไม่เจอค้นทั่วบ้านแล้วไม่เจอเลย ต้องมีคนเอาไปทิ้งแน่ๆเขาคิดว่าเป็นขยะดิมันดำปีหมีเน่าอ่ะ ดำปิ๊กปีหมีเน่าเน่าเนี่ย ดูดงุบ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 ตอนนี้ไม่มีละ เดี๋ยวหาซื้อให้ใหม่ หาซื้อตัวใหม่ให้ น่าสงสารจริงปกติจะไม่เคยนอนนิ่งแอ้งแม้งแบบนี้นะ วันนี้คิดถึงแพนด้าหลังจากหาแพนด้าไม่เจอ <laughs> หาอยู่นานสองนาน เดินไปทิ้งเดินไปดูตามขยะหน้าบ้านก็ไม่เจอ ปกติไม่เคยนอนนิ่งแบบนี้นะ จัง แพนด้ามาแล้วแพนด้ามาแล้ว แพนด้ามาแล้ว <laughs> มานอนสรุปนอนซะแล้ว แต่แม่หาซื้อตัวใหม่ให้เนาะ